ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ก็มีปืนสวยๆงามๆมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นไอ้เจ้ากระบอกที่วางอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ เอส ที ไอ รุ่น Century นะครับ ใช้กระสุนขนาด จุดสี่ห้า ACP หรือ สิบเอ็ดมม ก็เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ใช้แม็กแถวเดียวนะครับ แมกกาซีนจุกระสุนได้ เจ็ด นัดนะฮะ ถ้าเทียบกับปืนโค้เนี่ยมันก็จะพอๆกับโค้คอมมานเดอร์นะครับลำกล้องจะยาวอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้ว ก็จัดว่าเป็นปืนไซส์ compact นะครับ ปืนรุ่นนี้เป็น Limited Edition นะครับ ก็คือผลิตมาในจำนวนจำกัด ความพิเศษของมันก็คือมันมีขายแค่ประเทศไทยบ้านเราเท่านั้นนะครับ Thailand Only มันเป็นปืนที่ร้านปืนในประเทศไทยสั่งให้ผลิตแล้วก็ส่งมาขายในบ้านเรานะครับ ที่ต่างประเทศหรือแม้แต่กระทั่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศแม่ผู้ผลิตก็ไม่มีขายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดพยายามที่จะ search หาข้อมูลให้เจ้าปืนรุ่นนี้จากเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยก็คงไม่มีให้เห็นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผลิตจำหน่ายเป็นการทั่วไปนะครับสำหรับแบรนด์ เอส ที ไอ เนี่ยปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ได้ใช้ชื่อนี้แล้วนะครับ เขาเปลี่ยนไปใช้ชื่อ Staccato นะครับ จริงๆแล้วเดิมก็คือ เอส ที ไอ เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ ปืนกระบอกนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจาก เอฟ ซี ใจดีนะครับ น้องเป้นำมาให้รีวิวที่สนาม อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ พอดีน้องเป้ก็เพิ่งจะซื้อมานะครับ ประมาณ สามสี่ เดือน ที่เขาซื้อมาเนี่ยมันก็เป็นปืนสวัสดิการนะครับ โควต้าหน้าร้านสำหรับประชาชนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีไหมท่านก็ต้องลองเดินหาดูนะครับ ก็ให้ดูภาพรวมความสวยงามนะครับ ลวดลายต่างๆที่เขาแกะมาบนตัวปืน สวยงามมากนะตัวนี้มันเป็นสี two-tone นะ ขาวดำนะครับ ดูสวยเลยล่ะ ดูที่สไลด์ปืนด้านซ้ายมือนะครับ บริเวณตรงกลางสไลด์เนี่ยก็จะบอกชื่อรุ่นครับ Century Century นี่ก็จะแปลว่าศตวรรษหนึ่งแปลว่า หนึ่งร้อย ปีก็ได้นะครับ ประมาณนั้น แล้วที่ Serration ในส่วนท้ายเนี่ยก็จะมี ลายกันลื่นไว้จับขึ้นลำนะครับ เป็นลายเขี้ยวเสือเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ เอส ที ไอ อยู่แล้วนะครับ หลายรุ่นก็จะใช้ Serration ลวดลายแบบนี้ แล้วตัวนี้มันก็ตอกย้ำว่าเป็นรุ่นร้อยปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีเลข หนึ่งร้อย นะครับที่เขาแกะมาอยู่ในลายเขี้ยวเสือด้วยนะครับ มีทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา ก็ดูสวยงามมากนะ เป็นลายที่ซ้อนอยู่ในลายอีกทีหนึ่งนะครับ มันเป็นปืนที่ผลิตมาในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่สไลด์ด้านขวาเขาจะบอกไว้เลยครับบรรทัดบน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ถึง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ hundredth anniversary นะครับ บอกว่ามันครบร้อยปีนะฮะ แล้วก็มีโลโก้ เอส ซี ไอ ที่อยู่บนแผนที่รัฐเท็กซัสนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงงานของเขา แล้วก็บอกว่า limited edition นะครับ ดูที่เฟรมปืนนะครับ ก็จะบอกที่ตั้งโรงงานครับ รัฐเท็กซัส ยู เอส เอ อันนี้ก็เป็นเลข serial number ของปืนนะครับ พูดถึงวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับ ปืนรุ่นนี้ทำมาจากเหล็กทั้งกระบอกนะครับ ในส่วนของสไลด์ด้านข้างก็จะปัดเงานะฮะ ดูแล้วเงางามมาก ด้านบนสันสไลด์เนี่ยก็จะ ทำผิวรมดำเป็นสีดำด้านๆนะครับ ก็ตัดกันดีมาก ดูสวยมากนะครับ การทำผิวของ เอส ซี ไอ เนี่ย น่าจะเป็น เอ่อ Parkerize นะครับ เท่าที่ดูจากเนื้องาน โดยเฉพาะที่เฟรมปืนเนี่ย มันเป็นออกดำด้านๆ เหมือนการเคลือบมาแบบไม่ได้หนามากนะ ข้อเสียมันเท่าที่คุยกับเจ้าของปืนนะครับ หลังจากที่ซื้อมา สามสี่ เดือนเนี่ย สนิมมาแล้วนะครับ <laughs> ตรง ประกับด้ามปืนเนี่ยนะฮะ เจ้าของปืนบอกว่า <laughs> สนิมขึ้นแล้ว ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ปืนที่ทำผิว parkerize อะไรแบบเนี้ยนะ มันสนิมขึ้นไวมากนะครับ จากที่เคยเห็นมาหลายยี่ห้อเนี่ย เพราะว่ามันเคลือบมาบางๆ ไม่ได้เคลือบมาหนามากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรอยง่าย สนิมขึ้นง่ายนะ อันนี้ก็ต้องดูแลรักษากันให้ดีนิดนึงนะครับ พยายามชโลมน้ำมันอย่าให้ขาดนะ ประกับด้ามปืนเนี่ยก็ทำมาจากไม้นะครับ มีสีน้ำตาล แล้วก็มีลวดลาย checker ในตัว มีโลโก้ เอส ซี ไอ ตรงกลางด้ามนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ก็เป็นประกับปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วๆไปนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ใช้ร่วมกับรุ่นอื่นๆได้ที่เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ดูที่ตัวแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนก็เป็นแม็กแถวเดียวอย่างที่บอกไป จุกระสุนขนาด จุดสี่ห้า ACP ได้ เจ็ด นัดนะครับ แมกกาซีนก็เป็นของยี่ห้อ แอค Mac นะครับ ที่ส้นแม็กก็จะมี แผ่นรองส้นเป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วตัวนี้ก็ติดบอแม็กมาให้ด้วยนะ มีบอแม็กมันก็จะทำให้เสียบแม็กเข้าไปในด้ามปืนได้สะดวกง่ายดายมากขึ้นนะครับ ที่หน้าด้ามก็จะมีลาย checker นะครับ ลักษณะก็คล้ายๆลายโซ่ที่ต่อกันนะครับ แล้วตรงนี้นิดหนึ่งครับ ตรงโกร่งไกด้านล่างเนี่ยก็จะมีเว้าเป็นร่องลงไป แล้วก็สวยงามดีนะครับ วัตถุประสงค์ก็น่าจะเพื่อลดน้ำหนักไม่ให้ปืนมันหนักจนเกินไปนักนะครับ ดูที่บริเวณเรือนสปริงนกสับนะครับ Main Spring Housing ด้านหลังเนี่ยก็จะมีลาย checker เป็นลายหนามเตยนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลย เวลาจับก็ให้ความรู้สึกไม่ลื่นนะ กระชับพอสมควรนะครับ ในส่วนของ grip safety หรือ safe หลังอ่อนเนี่ยนะครับ ก็มีลักษณะเป็นหางยาวโค้งงอนขึ้นด้านบนรองรับกับนกสับนะครับ หรือที่ฝรั่งก็จะเรียกกันว่า beaver tail นะครับ ก็จะมีสีเงินตัดกับสีเฟรมปืนที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมี thumb safety นะครับ คัน safe ห้ามไกให้มาทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาเป็นปีกที่แผ่ออกมาด้านข้างพอสมควร แล้วก็มีลาย checker ทำให้มีพื้นที่ในการบริหารกลไกเข้า safe ปลด safe ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ก็จะมีสีเงินตัดกับสีปืน สีดำสวยงามนะครับ เข้ากันดีมาก แล้วในส่วนของไกปืนนะฮะก็จะเป็นไกเจาะโปร่งลักษณะคล้ายๆปืนยิงเป้านะครับ ไกปืนยิงเป้าก็จะเป็นแบบนี้ หน้าไกก็จะเซาะร่องกันลื่น แล้วก็มีรูเอาไว้ไขระยะหยุดไกนะครับ หรือที่ฝรั่งก็จะเรียกกันว่า trigger stop นะครับ ปืนกระบอกนี้มีจุดหนึ่งที่ไม่เดิมนะครับ พอจะมองออกไหมครับว่าจุดไหนที่มันไม่เดิม เฉลยนะครับ ตัวนกปืนนะฮะ นกปืนชุดลั่นไกเนี่ยไม่เดิม ที่ใส่อยู่ตอนนี้เป็นของไซลินเดอร์นะครับ ของเดิมเนี่ยลักษณะก็จะกลมๆมนๆแบบนี้แหละครับ แต่มันก็จะมีขนาดหนาใหญ่กว่านี้นะ อันนี้ใส่ของไซลินเดอร์มันก็จะจะดูบางลงไปนะครับ แต่มันก็มีข้อดีก็คือจะทำให้ได้ไกปืนที่ค่อนข้างนุ่มขึ้นนะครับ หลุดคมแล้วก็ smooth มากขึ้นนะ เปลี่ยนใส่ไซลินเดอร์แบบนี้ก็ก็ดี ส่วนใหญ่นักกีฬาเขาก็จะจะเปลี่ยนกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าไปใส่ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กระบอกไหนมันก็จะได้ไกที่ดีดีขึ้นเห็นๆเลยนะฮะ ตัวนี้มันจะไม่มีสมอล็อกเข็มด้านในนะครับ เวลาปืนตกปืนหล่นเนี่ยก็อาจจะลั่นได้ ท่านก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มันตกหล่นนะครับ ก็เป็นไปตามสไตล์ของ เอส ที ไอ ซึ่งเขาก็ไม่ใส่สมอล็อกเข็มมาอยู่แล้วนะครับ แทบจะทุกรุ่นเลยนะฮะ ตัวนี้หลังจากที่เปลี่ยนใส่ชุดลั่นไกไซลินเดอร์มาเนี่ยน้ำหนักไกลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ เท่าที่สอบถามจากเจ้าของปืนนะ น้ำหนักไกเหลือที่ประมาณสามปอนด์นะครับ ลองเหนี่ยวดูก็ประมาณนั้นนะครับ ไกเดิมเนี่ยถ้ามาตรฐานจากโรงงานของ เอส ที ไอ เนี่ยเท่าที่ผมเคยยิงๆมานะ ก็หนักกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่มากอยู่ที่ประมาณ ห้าหก ปอนด์ นะครับ อยู่ที่ประมาณนั้น อันนี้ก็เบาลงมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งไกเบาๆเนี่ยเวลาเอามายิงเป้ายิงปั้นเนี่ยมันก็จะยิงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แต่เวลาใช้งานเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันลั่นง่าย บางครั้งเราไม่ตั้งใจที่จะยิง แต่นิ้วไปสัมผัสหน้าไกนิดเดียวมันก็อาจจะเกิดการลั่นได้นะครับ ท่านก็ต้องพิจารณากันให้ดีนะครับ ว่าปืนท่านเนี่ยจะเอามายิงเป้าหรือจะเอามาใช้งานนะฮะ ถ้าเกิดเอามาพกใช้งานเป็นปืนใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ไม่แนะนำให้แต่งไกให้มันเบาจนเกินไปนักนะครับ ผมมองว่าห้าปอนด์เนี่ยก็ถือว่าเป็น น้ำหนักที่ค่อนข้างดีได้มาตรฐานอยู่แล้วสำหรับปืนใช้งานนะครับ ให้ดูที่ศูนย์ปืน ศูนย์ปืนก็จะเป็นศูนย์ต่อสู้นะ แล้วลักษณะก็จะสอดขวางขวางเหี่ยวนะฮะทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังสามารถถอดเปลี่ยนได้ อันนี้เป็นศูนย์เดิมที่ติดมากับปืนนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ของทริจิคอน จะฝังจุดเรืองแสงทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หลังจะมีจุดเดียวบริเวณตรงร่องศูนย์ที่เอาไว้เล็งกับศูนย์หน้านะ ศูนย์หน้าเนี่ยก็จะฝังมาเป็นจุดที่กลมใหญ่มากขึ้นนะ เวลาเล็งก็จะเห็นประมาณนี้ จุดสองจุดบนล่างซ้อนกันก็ถือว่าโอเคนะครับ เรืองแสงในเวลากลางคืนนะครับ เป็น night sight ครับตัวนี้ ให้ดูที่ปลายลำกล้องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น bull barrel นะครับ ก็คือจะใช้ลำกล้องพอกหนัง ปลายลำกล้องเนี่ยก็จะโตๆกว่าโคนหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันฟิตแน่นกับสไลด์แทนการใช้บูชนะครับปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นบูชครอบอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ เราก็จะเป็น guide rod ยาวเสมอลำกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวจะค้างสไลด์ให้ดู ตัวนี้ระบบการทำงานก็เป็นระบบ recoil นะครับ เหมือนปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วๆไป สังเกตว่าปลายลำกล้องจะพอกมาหนาๆโตๆนะครับ เนี่ยมองเห็นได้ชัดเลย โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีไซน์มาได้สวยงามลงตัวมากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สวยน่าใช้ครับ ตัวนี้ลำกล้องสี่นิ้วเนี่ยมันก็จะยาวกว่า สาม นิ้วนิดนึง แต่เวลายิงแล้วเนี่ยมันจะลดอาการสะบัดเงยลงไปได้เยอะนะครับ แต่ก็แลกมากับความยาวที่มันยาวขึ้นมานิ้วหนึ่งมันก็ไม่ได้เยอะนะ พูดถึงถ้าเกิดมาพกไว้ ใช้งานนะครับ มันก็ยังพกได้พกซ่อนก็ได้นะครับ พกในชายเสื้อพกได้ ก็ไม่ได้ยาวกว่ากันมาก น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะกว่ากันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ายิงแม่นกว่ากันเยอะ แล้วก็จะคุม recoil ปืนได้ได้ดีกว่า สาม นิ้วนะครับ อันนี้พูดรวมๆในหลาย ๆ ยี่ห้อจากที่ลองสัมผัสมาแล้วนะครับ พูดถึงน้ำหนักปืนเปล่านะครับสำหรับรุ่นนี้ผมลองชั่งดูแล้วเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ กรัม แต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีนเจ็ดนัดเนี่ยก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาทดสอบยิงกันนะครับกับเจ้า STI Century จะลองยิงดูกลุ่มที่ระยะ สิบ เมตรครับ ก็จะยิงทั้งหมด ห้า นัดนะครับ กระสุนที่ใช้ก็เป็นลูกจริงครับ Full Metal Jacket เป็นลูกที่ผลิตในไทยนะครับ หัวหนัก สองร้อยสามสิบ เกรน เดี๋ยวมาดูกัน ใส่ลูกจริงไปเลย จะได้รับรู้แรง recoil เวลาเราใช้การจริงนะฮะผมยาวนะ ปิดหน้าปิดตา ยิงจบห้านัดนะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ ยิงมาห้านัด มีอยู่สองรู ผมเล็งจี้ตรงกลางนะครับ เอ่อมันจะกินต่ำนิดหนึ่ง ต่ำซ้ายนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นปืนที่ยิงแม่นใช้ได้ กลุ่มกระสุนประมาณนิ้ว นิ้วเดียวนะครับ ก็ใช้งานต่อสู้ยิง ระยะปานกลาง สิบ เมตร สิบห้า เมตรเนี่ยก็หวังผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเรื่องของแรง recoil เนี่ย อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่า recoil ค่อนข้างหนักนะฮะ ถ้าเทียบกับปืนรุ่นอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆที่เคยลองยิงมานะ ไซส์ลำกล้อง สี่ นิ้วเนี่ย recoil หนักพอสมควรเลยล่ะตัวเนี้ย แต่ก็รับได้ไม่ถึงกับเลวร้ายมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ลูกซ้อมก็จะเบาลงมาเยอะพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณน้องเป้เจ้าของปืนนะครับ ที่นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิง เพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นได้รับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับ มาเป็นค่าเป้าค่ากระสุน ทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับ เป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะ ที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ สองเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดง ต่างที่การทำผิวนะครับ ซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้ง ขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับ งานสวยมาก เหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดที่แรกเนี่ยเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละสองร้อยนะครับ สองเหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma Doo Gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับ อันนี้สร้างน้อยสร้างแค่หมื่นเหรียญก็เอาเหรียญละสองร้อยเท่าตอนจองนะครับ ที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละสองร้อยครับ รวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละสามร้อยนะครับ ก็เอาเท่าตอนจองครับ สามร้อย รวมส่ง ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ at sign ด้านหน้า แล้วก็ Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับ หรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับ สั่งซื้อได้สองช่องทางครับ